ธรรมะ พญาธรรม พญาธรรมิกราช พระราชา ผู้เป็นเจ้าของ ของธรรม หรือพระราชา ผู้มีธรรม ครองใจ พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นพระธรรมราชา เป็นราชา แห่งธรรม เป็นผู้มีธรรม ผู้ครองธรรม ภายในพระหฤทัย ของพระองค์จนได้นามว่า พุทธะ พุทธะ รู้ ตื่นเบิกบาน นี่เป็นพระคุณนาม พระคุณนามของพระพุทธองค์ ผู้ เป็นพระธรรมราชา เป็นแม่ทัพ เป็นแม่ทัพ เป็นราชาแห่งธรรม ครองธรรม ยก ทัพธรรม ยกทัพธรรมออก ประกาศ เรียกว่า ยกทัพธรรมออก กองทัพธรรมออกตีกองทัพ ข้าศึก ของธรรม คือ พระเจ้าอวิชชา พระเจ้าอวิชชาเป็นราชา แห่งความมืดความหลง ความไม่เป็นธรรม พระธรรมราชาคือพระพุทธเจ้า ยก กองทัพธรรมออก ประกาศตีข้าศึก คือพระเจ้าอวิชชา ประกาศแจกอาวุธ อาวุธธรรมสงคราม คือสติธรรมหรือว่าศีล ศีลธรรมสติธรรมรวมเป็นอันเดียวกัน ผู้มีศีล สังวรดีแล้วก็มีสติ สัมปชัญญะ เป็น ฐาน ที่หนักแน่นสติหนักแน่น ไม่เคลื่อนไหวต่ออารมณ์ อย่างอื่น ไม่เคลื่อนไหวต่อ อาวุธลูกศรของพระเจ้าอวิชชา พระเจ้าอวิชชาจะยิงลูกศรยิง อาวุธอะไรมาก็ ไม่สะทกสะท้าน อาวุธ ของพระธรรมราชา คือสติหรือศีลหนักแน่น มั่นคง ในการไม่ หลงตาม พระเจ้าอวิชชา ไม่หลงยินดียินร้าย ตาม ที่จะ ทำความ เศร้าหมองหม่นหมองให้เกิดขึ้นทางกายทางวาจา และทางใจ มี ศีลหรือสติเท่านั้น กลมกลืนกันจนเป็นสมาธิ ความตั้งใจไว้ชอบตั้งใจไว้มั่น หรือความมั่นคงเป็นอิสระ จิตเป็นอิสระ เหนือ อารมณ์เหนือข้าศึก เหนือบุญเหนือบาป จึงเรียกว่า ไม่มีบาป ไม่มีบาปทางกายทางวาจา และทางใจ นี่ ศีลสมาธิ ศีลสติสมาธิ แต่ว่ามันยังไม่ ถอน มันยังไม่ถอนความรู้สึก นึกคิดของข้าศึก ที่มันจะ ถล่ม อาวุธที่เป็นพิษเป็นภัยเข้ามา จะต้องถอนด้วย วิชา อันยอดเยี่ยม ของพระธรรมราชา คือ อาวุธคือแว่นวิเศษ แว่นวิเศษวิชาใหม่ เป็นกระจกที่ มีอานุภาพ แสงจากกระจกจากแว่นวิเศษวิชาใหม่เนี่ย จ่อเข้าไปตรงไหนเนี่ย ขาดเป็นจุนวิจุนไป แว่นวิเศษวิชาใหม่ได้แก่ปัญญา สุตตมยปัญญาจินตมยปัญญา รวมเข้าเป็นภาวนามยปัญญา เป็นปัญญาอันชอบปัญญาอันยิ่ง นี่เป็นอาวุธที่ทันสมัยของ พระธรรมราชา ปราบ พระเจ้าอวิชชาให้ สิ้นอำนาจลงไปได้ เพราะฉะนั้น <coughs> การประพฤติปฏิบัติธรรม การที่จะได้ธรรมเข้ามาครอง สติธรรม ศีลธรรม สมาธิธรรม ปัญญาธรรมเนี่ย ต้องรับ ต้องยอมรับ พุทธเจ้าทรงประทานแล้ว สวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบ ตรัสไว้ชอบ สติ ระลึกชอบ สมาธิ ความตั้งใจมั่น ปัญญาความสอดส่อง รอบรู้ อันนี้เป็นอาวุธ ที่นี่การที่จะรักษาอาวุธ หรือที่จะสามารถ หยิบยกอาวุธเหล่านี้ขึ้นมาทำงานได้ นั่นแหละในเบื้องต้นต้อง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วย ศรัทธาความเชื่อ เชื่อใน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เชื่อในข้อปฏิบัติเชื่อในธรรมเครื่องดำเนิน ว่าไม่มีอะไรไม่มีสิ่งอื่นมีเท่านี้มีศีลมีสมาธิ มีสติ วิธีที่จะทำให้ ศีลสมบูรณ์ สมาธิตั้งมั่น ก็ต้องเจริญสติ ความสติความตั้งใจระลึกชอบหรือว่าตั้งใจ ระลึกให้มั่นคงมั่นคงจนมั่นคงแน่วแน่เป็นสมาธิ ความตั้งใจมั่น กำหนด รู้พุทโธรู้พุทโธ ไอ้รู้ ข้อปฏิบัติภายนอกเรารู้แล้วล่ะ สำรวมสังวร ไม่ทำบาป ไม่ให้กาย สกปรกเพราะบาป ไม่ฆ่าไม่ลักไม่ ประพฤติผิดมิจฉาจาร วาจา ไม่สกปรก คือไม่กล่าวสเปะสปะ หา เหตุหาผลหาสติปัญญาเข้าไปรู้ไว้ครอบครองไม่ได้ อันนั้นเรียกว่าเป็นวาจาที่ สกปรก ไม่ได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้น ควบคุมด้วยสติระลึกรู้ ด้วยอธิฐานะ คือการ สมาทานที่สมาทานศีลเป็นการอธิษฐาน เพื่อจะงดเว้น ตั้งใจเว้น มันง่ายๆอันนี้ของง่ายๆของที่มองเห็นด้วยตา สัมผัสด้วยหูแล้วก็รู้ ด้วยใจอยู่ ในขั้นของ กายของวาจาเนี่ย แต่เรื่องอารมณ์ของใจที่ว่า อันนี้ต้องจับด้วย สติสัมปชัญญะ ความระลึกรู้ เพราะฉะนั้นจึงต้องภาวนาบริกรรม พุทโธพุทโธหายใจเข้ารู้พุทหายใจออกรู้โธเนี่ย บทที่เป็นกรรมฐาน บทนี้แต่ทั้งหมดมันมีอยู่ที่ท่านบอกไว้ในหลักก็มีอยู่ถึง40อาการ แต่อาการที่สอนที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนที่ ประพฤติปฏิบัติ ถูกกับจริตนิสัยส่วนมากก็ บริกรรมกำหนดรู้พุทหายใจเข้าโธหายใจออก ดู ลมเข้า ลมออก เอาสติ ระลึกรู้จดจ่ออยู่ตรงปลายจมูกที่ ลม สัมผัสออกมา หรือลมผ่านเข้าไปเนี่ยรู้จอจอ ถามมันอยู่อย่างนี้แหละกำหนดรู้มันอยู่อย่างนี้ เพื่อจะให้ มีกำลังสามารถที่จะยกอาวุธ คือสติคำว่าสติ ระลึกชอบเนี่ย ไว้ได้ เมื่อชำนิชำนาญแล้วก็ สติก็เลยเข้ามาเป็นใจมาอยู่กับใจ นี่เรียกว่า สติคืออาวุธธรรมก็มาอยู่กับ พระธรรมราชา คือใจนี่เป็นของพระธรรมราชา ระลึกชอบต่อเนื่องตั้งมั่นเป็นสมาธิใจมั่นคงแน่วแน่ ไม่หวั่นไหวต่อข้าศึกต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะกับ อารมณ์อันเป็นข้าศึกของพระเจ้าอวิชชา หรือ เวทนา ที่เกิดขึ้นจากเครื่องมือของพระเจ้าอวิชชา คือความเจ็บความปวดความเป็น หวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาวอะไรน่ะ อันนั้นเรียกว่ามันเป็นอาวุธเป็นเครื่องมือของพระเจ้าอวิชชา ที่ยิงเข้ามา สู่ ปราสาทสู่บัลลังก์ของ พระธรรมราชา ถ้ามีสติสมาธิ เป็นเครื่องรู้แล้วก็ ความเจ็บความป่วย อะไรเกิดขึ้นท่านเรียกว่าเป็นเวทนา ก็เปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนสัญญา ที่นี่ต้องใช้สัญญา ใช้สัญญาใช้สังขาร มาระลึกรู้นึกรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มัน เป็นอย่างนี้เอง ทุกขเวทนาสุขเวทนา มันมีตัวสัญญานะเข้าไปจำ ทีนี้ให้เอาสัญญานี่มาจำเอา อาวุธหรือมาจำเอาคำสอนของพระธรรมราชา ที่พระพุทธเจ้าสอน สัญญา10ประการให้แก่พระอานนท์ไปบอกแก่พระคิริมานนท์ ที่ท่านป่วยไข้ คือป่วยไข้เนี่ยมันมีความเจ็บความปวด มันมีความไม่สบายเพราะสัญญานั่นแหละ ไปจำ ว่าความไม่สบายนี่เป็นธรรมดา ทีนี้พระพุทธเจ้าก็ให้พระอานนท์ไปบอก พระคิริมานนท์ให้ท่านเปลี่ยนความจำ จากที่ว่ามัน เป็นตัวเป็นตนมันเป็นเราเป็นเขาให้มารู้ว่า เวทนานี่มันก็ไม่เที่ยงเวทนามันไม่ใช่ตัวตน นี่อย่างทำสัญญา ทำสัญญาความจำสังขารความระลึก ระลึกรู้ว่า นี่มันไม่ใช่เราสัง รูปนี่มันก็ เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ มันไม่เที่ยงมัน เดี๋ยวมันสุขมันทุกข์ ทำสัญญากับ สังขาร ให้รู้ พิจารณาไปในทาง ความเป็นจริงความเปลี่ยนแปลง ที่นี่ความเจ็บความปวดที่มันสัมผัสที่เป็นสัญญาไปจำว่ามันเจ็บมันปวดมัน ทุกข์ มันจะหายไป มันจะหายไป นี่เป็นการเปลี่ยนอารมณ์ ด้วยสัญญาแห่งธรรม ถ้าไม่อย่างนั้นโอ้เจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้เป็นโรคอันนั้นเป็นโรคอันนี้ พันละนาอยู่กับว่านั่นอ่ะ กับความเป็นของ เวทนาซึ่งมันเป็นจริงสิ่งเหล่านั้นเขาก็เป็นจริงอยู่ของเขา แต่ตัวสัญญาสังขารเนี่ย มันไปจำมันไปปรุงไปในทาง ให้เกิดเป็นทุกข์เพิ่มเติมไปเรื่อยๆมันก็ยิ่ง ทุกข์ยิ่งเจ็บยิ่งไม่สบาย เนี่ยเมื่อเปลี่ยน อารมณ์ มาให้สัญญานี่จำให้สังขาร คิดปรุง ในความเปลี่ยนแปลงว่ามัน ไม่เที่ยงมัน <coughs> เป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวใช่ตน มันเกิดขึ้นมันแก่แปรปรวนไปมันมาจากธาตุดินน้ำไฟลม เนี่ยจำไปปรุงไปในทางเป็นธรรม มันก็ลืมในทางให้เกิด ทุกขเวทนา นี่เรียกว่าเอาอาวุธแห่งธรรม อันนี้เรียกว่า พระคิริมานนท์เนี่ยท่าน เป็นผู้เข้าถึงความบริสุทธิ์แล้วนะ เป็นพระอรหันต์แล้ว ไอ้หมดอุปทานที่จะยึดเป็นตัวตนอะไรนั่น ท่านไม่มีแหละ แต่ว่ามันยังมี เครื่องมือเครื่องเล่นอยู่นี่นะ เครื่องเล่นที่ให้เกิด เสียงที่ ไม่เพราะมันก็มีอยู่ เพราะฉะนั้นจึงเอาเครื่องเล่นที่ให้มีเสียงไพเราะ ไพเราะ คือเสียงธรรมะหรือว่าสัญญาอารมณ์แห่งธรรมะ พระพุทธเจ้าจึงบอกอุบายให้พระอานนท์ ไปบอกพระคิริมานนท์ท่านก็กำหนดตามพิจารณาตาม อาพาธทุกขเวทนาเกิดแต่อาพาธก็ หายไป นี่เรียกว่ารักษาโรค ด้วย ธรรมะ รักษาโรคด้วยบุญกุศล ความดีทั้งหลายก็เหมือนกันอธิษฐาน ถึงความดีระลึกถึงความดี สุดท้าย โรคภัยไข้เจ็บซึ่งมันเป็นธรรมชาติ มันก็สงบระงับไป ที่จะให้มันหายน่ะมันไม่หายแหละแต่เรียกว่า มันสงบระงับไปจากสัญญาอารมณ์ ความจำความปรุงของเราแหละมันก็ เหมือนกับมันไม่มี เหมือนหัวของเราเนี่ยอยู่ๆมันปวดหัวเจ็บขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวบางทีมันก็หาย บางทีมันปวดเพราะเรา ตากแดดถูกความร้อน หรือเพราะเราทำงานเรามีเรื่องอะไรมาคิด มากๆมันก็มีอาการปวดอาการเจ็บ ทีนี้เราทอดธุระในการงานสิ่งที่เรา จะคิด นั่นเสีย ก็มาคิดเรื่องของธรรมะอย่างนี้นี่มันเป็นการเปลี่ยนแปลง หรือเราเข้ามาในร่ม เวทนานั่นก็หายไปนั่นเรียกว่าระงับท่านเรียกว่าระงับเวทนา ไม่ใช่ว่าทำให้เวทนานั้นหายมันเป็นเพียงระงับเป็นการเปลี่ยน เพราะมันยังมีเหตุปัจจัยอยู่ต่อเมื่อใดนั่นแหละ สิ้นลมหายใจขันธ์ทั้งหลายมัน แยกเป็นธรรมชาติของเขา รูปก็เป็นรูปเวทนาเป็นเวทนาสัญญาเป็นสัญญาสังขารเป็นสังขารวิญญาณเป็นวิญญาณ มันไม่มารวมกันนะ นั่นจึงจะเหลือแต่ พระธรรมราชา ของธรรมอันแท้จริงคือใจนั่น หายทุกข์ไม่ได้มีทุกข์มีอะไรมาสัมผัสให้รับรู้อีก นี่ด้วย ด้วยธรรมะ เพราะนั่นสติสมบูรณ์สมาธิก็ สมบูรณ์ก็เป็นศีลสมบูรณ์ นี่ว่าศีลสมบูรณ์ อกุศล อกุศลไม่มีในกิจ กิจอกุศลไม่มี เหลือแต่กิจเป็นกุศลกิจเป็นเมตตา ถึงก็ดำเนินส่วนละเอียดด้วยปัญญา ทำลาย พระเจ้าอวิชชา ที่มันไม่รู้ ด้วยแว่นวิเศษวิชาใหม่คือปัญญาแยก ขันธ์ห้า แยกขันธ์ห้าแยกรูป รูปก็คือกาย เอาแยกออกไปนี่เป็นรูป เวทนาสุขทุกข์เฉยๆนั่นก็เป็นความเสวย สุขทุกข์เฉยๆสัญญาความจำได้หมายรู้ แยกออกไปเป็นอาการอันหนึ่งสังขาร ความคิดปรุงแต่งเป็นอาการอันหนึ่งวิญญาณ ความรับรู้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ เป็นอาการอันหนึ่งเนี่ย ขันธ์ทั้งห้าเนี่ยไม่ใช่ใจ ไม่ใช่พระธรรมราชา แต่เป็น เครื่องใช้ของพระธรรมราชาคือเครื่องใช้ของใจเท่านั้น แยกออกไปเป็นกองกองออกไป แล้วก็มาแยกให้ละเอียดออกไปอีกแยกธาตุ แยกรูป รูปประกอบด้วยธาตุสี่ ดินน้ำไฟลมแยกดินแยกน้ำแยก ลมแยกไฟออกไป แยกอากาศธาตุ เรียกว่าธาตุหกวิญญาณธาตุความรับรู้ทางกาย นี่ ดินน้ำไฟลมอากาศวิญญาณ ไม่ใช่ใจไม่ใช่พระธรรมราชา ในรูปเนี่ยเป็นธาตุหก เวทนา เวทนาสามสุขทุกข์เฉยๆ เวทนา สัมผัสเมื่อกายถูกต้องเวทนาสัมผัส เมื่อผัสสะอารมณ์ เวทนากายเวทนาจิตแยกออกไป ไม่มีอะไรเป็นใจไม่มีอะไรเป็นพระธรรมราชา สัญญา จำอดีตอนาคต ไม่มีอะไรเป็นใจสังขารปรุงแต่ง เกิดดับเกิดดับ วิญญาณรับรู้ตาม ความนึกคิดปรุงแต่งก็ เกิดดับไม่มี นี่เรียกว่า แยกขันธ์แยกธาตุแยกอายตนะตาหูจมูกลิ้น กายใจแยกออกไปสุดท้าย จะลงเป็นธาตุลงเป็นธาตุก็ มีธาตุดิน ธาตุน้ำ ที่เป็นส่วนรูปให้มองเห็นแล้วก็มาหลงธาตุดินหลงธาตุน้ำ หลงน้ำหลงดิน ดินก็ไม่มีอะไรน้ำก็ไม่มีอะไรไม่ได้เป็นตัวตนไม่ได้เป็นจิตเป็นใจ สุดท้ายก็ เหลือแต่พระธรรมราชาคือใจ เลยไม่มีอะไร เข้ามารบกวน พระธรรมราชาก็ไม่ไปติดไปยึดไม่ไปหลง จึงเหลือแต่ ธาตุรู้ที่เนี่ย พระธรรมราชากลายเป็นธาตุรู้ เพราะเผาผลาญสิ่งที่มาเกาะด้วย ปัญญา ให้สิ้นสุดบริสุทธิ์หมดจดออกไปแล้ว ไม่หลงขันธ์ไม่หลงธาตุ ไม่หลงอายตนะ ไม่หลงผัสสะไม่หลงสมมุติ นั่นจึงจะเหลือแต่ วิสุทธิจิตวิสุทธิธรรม เรียกว่าพระธรรมราชา ผู้รู้ตื่นเบิกบาน นี่หาธรรมะ หาอยู่ในนี้อย่าไปหา <laughs> ที่อื่น อย่าไปหาดินฟ้าอากาศ ภายนอก หาอยู่ในกาย ในขันธ์ห้าธาตุสี่อายตนะเนี่ย หาเข้ามาที่ ใจที่ผู้รู้ แล้วก็จะมาเจอ ธรรมของจริงคือธรรมราชาราชาแห่งธรรม แท้ และเป็น พุทโธรู้ตื่นตามพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จะพ้นทุกข์ใน ปัจจุบันพ้นทุกข์ในเบื้องหน้า มีเสื้อสายแห่งทุกข์สืบต่อไป นี่ <coughs> เข้ามาที่นี่ มารู้ธรรมเห็นธรรมถึงธรรม อยู่ตรงนี้เหตุปัจจัยทั้งหลายมันอยู่ตรงนี้ เห็นด้วยอำนาจแห่ง คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บุญกุศลคุณงามความดี ที่ได้กระทำบำเพ็ญ จงรวมเป็นพระเป็นกำลังหนุนนำ ให้ดวงจิตดวงใจนี่เข้าถึง พระธรรมราชา ให้เป็นราชาแห่ง ธรรม และให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา สิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จ ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อจงทุกท่านทุกคนเทอญ รับพรที่กัน สัพพโรคเวนในโมโต สัพพสันตาภวัน
ติโต
สัพพเวรมติกันโตเนพุโตจตุวัง
ภวัน
สัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพโรโค วินัส
สตุมา
เตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุ
โก
ภวะอภิวาทนาสิริสเนจัง
วุฒา
ปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พ ลัง สาธุสาธุ อรหังสัมมาพร้อมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
หาแนวพ่อเว้า ฟังพ่อจังได๋ก็บ่คักเดี๋ยวนี้ ให้ยาย เห็นคุณค่าของเก่า หาซื้อแต่ของเก่านะอังกฤษมาอันนี้แจกหมู่อะไรนะเห็นคุณค่าของเก่าอยู่ในเจ้าของนี่อยู่ในนี่ มั่งออกมาเนี่ยใหญ่ๆมั่งเด้อไปมั่ง ไปนั่งมั่ง นั่งมั่งเจ้าของ หาวันอื่นบ่เห็นดอก
ให้เมตตานะ
หาถ้ำเนี่ยหาวันอื่นบ่เห็นต้องหาในเจ้าของ อันใดสิกลับเมียล่ะออกพรรษาพุ่นติ
บ่ข้าน้อยกลับมื้ออื่นค่ะ
เอาบ่ได้จำพรรษาติเดียวเนี่ย
ข้าน้อยมาหา ก็เดินเรื่องมาได้แต่เดือนนี้มีนา
มาแต่เหิงมานี่ว่ะ
5 เดือนกับ18 มาได้5 เดือนกับ18มื้อกลับวันที่ 18ค่ะ
โอ้มาโดนแล้ว ไปหาลองอยู่วันอื่นมาภาวนานี่เว้ย
ข้าน้อยบ่รู้จักได้ยินแต่ ไปอยู่วัดอมราวดีก็ไปจังหันซื่อๆค่ะหลวงตา
ไม่ได้ไปภาวนาหัน ภาวนาอยู่แต่กับหลานกับลูกบ่ลูกให้หลาน
ค่ะ ก็ไปอยู่วัดยังกับแอน
เนี่ยหลานให้ลูก
สี่หามื้อลูกสาวหล่า
ลูกสาว หลาน หลานสาว
ค่ะลูกสาวหล่า
ลูกสาว
ลูกสาวหล่าค่ะผู้นี้
โอ้ลูกสาวหลา
ค่ะ กับหลานได้หลานผู้หนึ่งก็เดินเรื่องให้ขาน้อยมายามมาเยี่ยมขาน้อย
มาภาวนาอย่างนี้ โค่นต้นไม้เนี่ยนะมามั่งเจ้าของ มั่งมาขาเจ้าของเนี่ยมันยังค่อยหลงอยู่แต่เจ้าของเถอะ
ภาวนายังบ่เป็นค่ะหลวงตาสอนหลายโดน
งั้นนั่นแหละมา ขาเจ้าของยังวะ มั่งมาขามันนี่ขาให้มันตาย ขาผมขาหนังขาเล็บขา เนี่ยมันห่วงอยู่นี่มันไม่หยังว่าไม่หยังอยู่นี่มันมีดินกับน้ำอยู่นี่ กลับเมียไว้ก็ไปทุกข์คือเก่าอีกแล้ว
ค่ะ กลับไป โดนนะหลวงตาบ่แกนเนาะหนาวก็หนาวก็น้อยมาแต่หิมะตกอยู่พุ่นแต่ใบไม้ร่วงหล่นนะ
แล้วมาหาเบิ่งแต่ข้างนอกเว้ย เบิ่งแต่หิมะเอาเบิ่งแต่อากาศนะเบิ่งแต่นั่น มันก็โดนมันก็นี่แหละบ่นี่แหละมันต้องเบิ่งในเจ้าของเขามานี่มันจังค่อยมวนจังค่อยมั่น ไปใส่บาตรไม่ใช่บัด ไอ้ว่ามันสิอยู่ ออกพรรษาแล้วจังเมียพร้อมหลวงตา
หลวงตาสิได้กลับ
30 ตุลา